ชมคะวันนี้เราพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายนะคะแต่เป็นการออกกำลังกายง่ายๆแค่เดินวันละ แปดพันเก้า เห็นคุณหมอดอนบอกว่าสองวันต่อสัปดาห์สุขภาพก็จะดีจะดีอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ดอนสอนศิลป์นายแพทย์ชำนาญการจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมอดอนอยู่กับมี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะมีเกริ่นโอเวอร์เกินไปไหมคะ
ครับ ไม่โอเวอร์แน่นอนครับ
<laughs> เรื่องของการเดินนี่สำคัญไหมคะ
การเดินใช่ครับสำคัญมากๆนะครับ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนาะว่าการเดินเนี่ยจะต้องเดินอ่าอ่าร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์ หรือคำแนะนำว่า สามสิบ นาทีต่อวัน ห้าวันต่อสัปดาห์
ค่ะ
แต่ตอนนี้มีผลการศึกษาวิจัยใหม่ๆครับที่ศึกษามาว่าเดินวันละสัปดาห์ละสองวัน วันละ แปดพันเก้าร้อย ก็สามารถมีสุขภาพดีลดอัตราการตายได้เช่นกันครับ
อันนี้คำว่า แปดพันเก้า อย่างน้อย สอง วันต่อสัปดาห์คำว่าอย่างน้อยที่ไม่เข้าใจก็คือนี่คือขั้นต่ำ
ครับ จริงๆคือผลเนี่ยผลการศึกษาพบว่าก็คือ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์
อืม
แต่ถ้าทำสามวัน สี่วัน ห้าวันก็ยิ่งดีต่อสุขภาพครับ ก็คือการศึกษาเนี้ยเป็นการศึกษาประมาณช่วงปีที่แล้วเนาะเป็นงานวิจัยของทางภาควิชาที่ผมเคยไปเรียนต่อเองที่ต่างที่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็การศึกษานี้เขาเนื่องจากปัจจุบันคนเราเนี่ยเขาเรียกว่า sedentary lifestyle ก็คือเราจะอยู่เฉยๆ
<chuckles>
เวลาทำงานก็ต้องอยู่หน้าคอมไม่มีเวลาว่างใช่ไหมครับเนาะบางคนเขาอาจจะว่างเฉพาะเวลาเสาร์อาทิตย์
อ้าว อาใช่ใช่ค่ะ
แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยบางคนเขาก็เต็มที่นะครับ
อืม
ก็คือไปวิ่งออกกำลังกาย enjoy ชีวิตสุขภาพดีมีการเดินอย่างเต็มที่ แต่ทีเนี้ยก็มีนักวิจัยมีคนสงสัยมาว่าถ้าสองวันเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่า
ค่ะ
เขาก็เลยมีการศึกษาเก็บข้อมูลในคนที่เป็นคนอเมริกันนะครับอายุเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไป แล้วลองเปรียบเทียบเลยว่าระหว่างคนที่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย กับคนที่เดินอย่างน้อย แปดพันเก้าร้อย จริงๆ แปดพันเก้าร้อย มีที่มานะครับเป็นที่มาจากการศึกษางานวิจัยรวมกันต่างๆนานาเมื่อก่อนเขาจะบอกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้แปดพันเก้าร้อย
อืม
ก็เพียงพอ แปดพันเก้าร้อย ก็ประมาณสักฟังดูมันเยอะเหมือนกันเนาะ แปดพันเก้าร้อย ประมาณสัก
เยอะค่ะคุณหมอ
อ่าสี่ไมล์หรือประมาณหกกว่ากิโลแต่ แปดพันเก้าร้อย เนี่ยเราสามารถเดินได้ทั้งวันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอ่าเดินระยะประมาณช่วงหนึ่งชั่วโมงแล้วเดิน
อืม อา
แปดพันเก้าร้อย ให้ให้เสร็จไม่ใช่อาจจะเดินทั้งวันได้อะครับทีนี้เขามีการศึกษามาติดตามมาว่าเปรียบเทียบระหว่างคนที่ไม่เดินเลย
อืม
คนที่เดิน หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า weekend warriors นะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เป็น สามถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์แล้วเปรียบเทียบกันผลการศึกษาพบว่าไม่ต่างกันนะหมายความว่าคนที่เดิน หนึ่งถึงสอง วันกับคนที่เดิน สามถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์ก็มีสุขภาพที่ดีลดอัตราการตายประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่เดินเลย
อืม
นะครับซึ่งผลการศึกษานี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นแรงจูงใจเนาะบางคนรู้สึกว่าการออกกำลังกายการไปเดินเนี่ยมันยากมากเลยเพราะว่าโอ้โหทำงานเสร็จมันเหนื่อยมากเลยให้เราไป
<chuckles> อา ใช่คุณหมอ
ออกเดินเที่ยวเหนื่อยแต่เราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเรามีเวลาเสาร์อาทิตย์เราเต็มที่เราไปเดินอย่างน้อย
อา
ไปเดินซึ่งการเดินไม่จำเป็นว่าต้องไปเดินที่สวนหรือไปวิ่งออกกำลังกายอย่างเดียวครับ
อา ค่ะ
เราสามารถหากิจกรรม activity ทำร่วมกับคนในครอบครัวได้ ถ้าฝนตกก็เดินห้างก็โอเคอยู่นะ หรืออาจจะเดินเดินไปเที่ยวชมวัดอะไรเงี้ยฮะมีมีมีรูปแบบหลากหลายนะครับในการเดินแล้วก็
<laughs> อืม ค่ะ
เหมือนเป็นแรงจูงใจให้ผู้สูงอายุเช่นกันว่าผู้สูงอายุอาจจะรู้สึกว่าการต้องไปออกกำลังกายมันยากเนาะแต่ถ้าเป็นการเดินเนี่ยก็เขาก็จะรู้สึกโอเคฉันทำได้ไม่เสียเงินแล้วก็ทำได้ทุกเวลาครับ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ ที่คุณหมอเล่ามาก็คือเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย เพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกเสาร์อาทิตย์นี่ก็นึกภาพตัวเองไปแล้วเสาร์อาทิตย์ไหนจะงานบ้านไหนจะต้องเคลียร์เอกสารงานอื่นๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญซีรีส์ยังดูไม่จบ
ครับผม
ก็ต้องนอนแช่ก่อนนะคะคุณหมอ
ครับผมใช่ฮะ
เวลาในการออกกำลังกายก็จะหมดไปแต่ที่คุณหมอบอกก็คือว่าเหมือนเราเดินสะสมในแต่ละวัน
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
อ่าเดินไปเมาส์ตัวนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเดินสะสม
ใช่ครับ
ไปกินข้าวโรงอาหารอย่างนี้ก็ถือว่านับด้วย
ถือว่านับด้วยเพราะว่างานวิจัยเนี้ยเขา นับถึงนับจำนวนก้าวที่เดินต่อวันแต่โดยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่า
อืม
คำว่าออกกำลังกายมันมีนิยามนะว่าเราควรที่จะเดินอย่างต่ำอย่างน้อยสิบนาที
ค่ะ ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องสิบนาทีต่อเนื่องแต่สิบนาทีวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ว่าเดินทีเดียวหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเราอาจจะเดินเดินต่อเนื่องสักพักนึงแล้วก็หยุดแล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆก็คือการที่ว่าเสาร์อาทิตย์เราหรือเราหาวันเวลาที่เรามี
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
activity มีกิจกรรมในการทำ
อา
มันดีกว่าที่เรานอนอยู่บ้านกินกินป๊อปคอร์นกินขนมดูทีวีอะครับครับผม
<chuckles> <laughs> ค่ะก็คือสามารถออกกำลังกายได้ง่ายๆที่ไหนก็ได้
ถูกต้องครับ
และที่สำคัญไม่เปลืองเรื่องของเงิน คือไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปสวยๆ
เงินถูกต้อง
ต้องใส่ชุดเต็มรองเท้าต้องมาไม่ต้องขนาดนั้นอา
ไม่ต้องขนาดนั้นครับแล้วก็แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุบางทีกังวลกังวลว่า
<chuckles> คุณหมออยากแนะนำยังไง
ได้ฮะอันอันที่หนึ่งผมแนะนำก่อนผู้สูงอายุบางทีฟังว่า แปดพันเก้าร้อย โอ้โหฉันทำไม่ได้
โอ้ ถ้ามานับนิ้วนับ โอ้ เครียดอีก
โอ้ยเครียดอีกเครียดอีกอย่างน้อยเขาก็มีการศึกษาบอกว่าอ่ะ
คุณหมอเครียดอีก
สามพันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย ก็ยังดียังดีกว่าไม่ไม่เดินเลยนะครับอันที่หนึ่งก็คือเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม อาค่ะ
mindset เปลี่ยนความรู้สึกว่าเออการออกกำลังกายมันดีต่อสุขภาพมาเดินดีกว่าดีต่อสุขภาพจากนั้นเราต้องเตรียมตัวครับการเตรียมตัวสำหรับผู้สูงอายุหรือวัยอย่างวัยอย่างเราเรานะครับวัยทำงานก็คือรองเท้าก็ต้องเลือกเลือกหน่อยเนาะที่สามารถรองรับรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับรวมถึงแต่งตัวก่อนออกก็ต้องแต่งตัวให้ให้สบายหน่อยเนาะอย่าจะแต่งตัวเต็มที่นะครับรวมถึง
อา อืม ค่ะ อาแบบ <chuckles>
สุขภาพร่างกายถ้าช่วงนั้นไม่สบายก็ไม่ควรไปออกกำลังกายนะครับต้องสุขภาพร่างกายสดใสไม่มีคงไม่มีไข้ก็ถือว่าโอเคนะครับรวมถึงการออกกำลังกายเนี่ยก็
อืม ค่ะ
warm up ต้อง warm up ในผู้สูงอายุบางทีลืมไงฉันอยากจะเดินฉันเต็มที่แต่บางทีเราต้อง
อา <laughs>
warm up นะครับยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะครับ
ยืดเส้นยืดสายเออ
ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็หลังออกกำลังกายเสร็จก็คือ
ค่ะ
ห้าถึงสิบ นาที
อืม
นะครับสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเริ่มต้นการเดินถ้าเขาไม่เคยเริ่มเลยเริ่มเลยเนาะไม่เคยเดินมาก่อนเนาะจริงๆสักห้านาทีก็โอเคนะครับหมายว่าเราเราลองไปเดินเดินรอบหมู่บ้านแต่ก็ต้องดูระมัดถ้าต้องดูสิ่งแวดล้อมเนาะถ้าอันตรายก็ต้องระมัดระวังเนาะหรือบางคนในวัยเด็กก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
เหมือนกันใส่หูฟัง
ใช่ค่ะคุณหมอ
ก็ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อ่าพอเราเดินเสร็จก็ดื่มน้ำถ้ารู้สึกกระหายเราก็ดื่มน้ำอย่างเงี้ยฮะทำไปเรื่อยๆแล้วก็สถานที่ในการเดินไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสวนสาธารณะเท่านั้น
ค่ะ
แต่เราสามารถเดินบริเวณรอบบ้านหรือบางทีไปซื้อของ
อืม
ซื้อช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
ใกล้บ้านเราก็เดินไปก็ได้ครับแทนที่จะขับรถไปถ้ามันไม่ไกลเกินไปไม่ร้อนเกินไปเราเปลี่ยนเป็นวิธีการเดินก็ดีต่อสุขภาพเช่นกันครับ
อืม ค่ะ ถ้าสมมติว่าที่ทำงานมีลิฟต์ก็ขึ้นบันไดสักหน่อยอ๋อประหยัดไฟช่วย
ขึ้นบันไดสักหน่อยใช่ครับ
ช่วยที่ทำงานด้วยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับผมครับ
ช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ เรื่องของการเดิน อย่างที่คุณหมอแนะนำเรื่องของข้อมูลการวิจัยและที่สำคัญมันเห็นผลได้ชัด ฝากเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับก็เรื่องการเดินเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายนะครับไม่ยากเลยเนาะแล้วก็ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะครับเราแค่มี mindset เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะครับสำหรับผู้สูงอายุก็ไม่ต้องกังวลเนาะสามารถทำได้นะลองเริ่มทีละนิดนะฮะไม่เคยไม่เคยเริ่มเดินเลยเนาะเราก็ลองเริ่มเดินสักห้านาทีสิบนาทีก่อนหรือจะพาคนในครอบครัวไปเดินร่วมกันก็ได้นะครับก็จะเป็นการสร้างเสริมสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีแล้วก็ลดอัตราการตายแล้วก็ดีต่อสุขภาพครับก็อยากให้ทุกคนมาเดินกันนะครับ
ฟังที่คุณหมอเล่าแบบนี้ก็เท่ากับสโลแกนว่าแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง